อืม กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามเมียฝรั่งอีสานกับสามีเดนมาร์กค่ะ พี่น้องจ้า พ้อกันยายดาวแล้วค่ะมื้อนี้อ่าอยู่พัทยาเนาะค่ะเนาะ ยายดาวอยู่ใกล้ๆซอยบัวขาวนี่ค่ะพี่น้อง อ่า เอฟ ซี คนไหนอยากเห็นยายดาวก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ ทักมาแล้วก็ <laughs> แต่ว่าคงสิบ่ถนัดให้ถ่ายรูปดอกเพราะว่าอันอันยายดาวแต่งตัวบ่งามนะคะพี่น้องจ๋า ถนัดกันยายดาวอาจสิแต่งตัวออกไปอยู่ค่ะ ถ้าถ้ายายดาวออกไปแบบว่า บ่ได้นัดหมายกับไผนี่ <laughs> ยายดาวสิเป็นแบบซกมกซกมกออกไปเลยค่ะพี่น้องก็คือพี่น้องเห็นคลิปที่ยายดาวบังเอิญเฮ็ดมานะคะ อ่าบ่มีไมโครโฟนบ่มีหยังยายดาวก็สิสภาพแบบนั้นนะคะพี่น้องจ๋า อันนั้นมันเป็นอ่าชีวิตของยายดาวที่แท้จริงค่ะเพราะว่า ยายดาวสิมามัวแต่แต่งตัวสวยหลายอันนั้นอันนี้หลายก็ย้านพ่อใหญ่รำคาญเนาะค่ะเนาะ พ้อกับยายดาวแล้วจ้ามื้อนี้กับเช้าวันเสาร์ที่เจ็ด พฤษภาคมนะคะ อ่า ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงครึ่งค่ะ ฝนตกหัวก็แล้วค่ะพี่น้องจ๋า บ้านพี่น้องฝนตกบ่ค่ะนี่พัทยาฝนตกค่ะ ตกไปตอนเก้าโมงเช้า อืมเก้าโมงเช้าบัดนี้ มันบ่หยุดยายดาวก็เลยเล่นอยู่ในห้องต่อบัดนี้มันหยุดแล้วยายดาวก็เลยไปตลาดนะคะพี่น้อง ไปตลาดมา ก็ไปได้อัน เครื่องในไก่พี่น้องจ๋า เครื่องในไก่กับปลาส้มมาสู่พี่น้องกินค่ะ <laughs> แล้วก็ ผักยายดาวก็สิมีบักแตง บักเขือเปราะผสมผสานนิดนึงค่ะผักอีเลิศพี่น้องจ๋า อ่า เพราะว่า สิ่งที่ยายดาวซื้อมื้อนี้ก็คือว่ามันบ่มีกินในสวีเดนนะคะพี่น้องผักอีเลิศนี่ ซ้ำนี่นะคะพี่น้องจ๋าส่งไปให้ยายดาวนี่ น้อยๆซ้ำนี่ บ่ต่ำกว่าสองร้อยบาทพี่น้องยายดาวเลยบ่ซื้อกินค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวอีโตนเงิน โอ้ยกินข้าวคือบ่มีกระดาษทิชชู่เนาะบาทนี่ ยายดาวอีโตนเงินพี่น้อง พอมาฮอดพัทยาแล้วยายดาวสิฟาดมันคักๆเลยยายดาวอยากกินหยังบาดนี้ของหวานยายดาวก็ไปได้มาคือกันบาดนี้ยายดาวไปได้เต้าส่วนกับบัวลอยมา ยายดาวว่าสิอัน ยายดาวว่าสิอันผสมกันอยู่ ยายดาวก็ย้านกินบ่หมดนี่ค่ะเต้าส่วนซื้อมาใหม่ๆพี่น้องเอ้ย เจ้านี่เพิ่นขายประจำผู้เฒ่าเพิ่นขาย สะอาดสะอาด แล้วเป็นคนจีนค่ะอยู่อ่าคิดว่าจีนหรือเวียดนามนี่แหละ อยู่วัดชัยตลาดวัดชัยพี่น้อง เห็นบ่บัวลอย ซึ่งมันเป็นอีหยังอยู่สวีเดนมันบ่ค่อยมีกินนะคะพี่น้องยายดาวเลยซื้อมากินนี่ให้มันเข็ดสักทีนึงมา แคบหมูนี่ก็แพงนิดนึง สามสิบบาทบ่ค่อยถูกปานใดดอกค่ะ บ่ค่อยถูกปานใดพี่น้องแพงอยู่ข้าวเหนียวปั้นนึงค่ะพี่น้องจ๋า อ่ายายดาวสิมาเว้า อันนึงอันน้อยพี่น้องฟังเนาะค่ะอันนึงอันน้อยภาษาไทยก็คือว่ายายดาวจะมาพูดอะไรให้ฟัง บางอย่างนะคะพี่น้อง เกี่ยวกับพ่อใหญ่นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวยายดาวกลับมาค่ะ อัน ขณะที่ยายดาวกินข้าวอยู่นี่พี่น้อง ขณะที่ยายดาวกินข้าวอยู่นี่ ขัด ขณะที่ยายดาวสิกินข้าวอยู่นี่พี่น้อง พ่อใหญ่ก็ออกไปอีกแล้วค่ะ จักเป็นแนวใดฮอดบ่บอกยายดาว เห็นยายดาวเข้ามาปั๊บ ใส่เสื้อผ้าออกไปพี่น้อง ได้ผิดกันย้อนมอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ้ย ทุกเที่ยว ก่อนสิมาเมืองไทยยายดาวสิบอกพ่อใหญ่ไว้ว่าฉันบ่ให้เซอบ่ให้เธอเช่ารถมอเตอร์ไซค์ฉันบ่ให้เธออ่าเช่ารถยนต์ขับ ยายดาวบอกประจำค่ะ อืม ขอกินจักหน่อยกันเด้อค่ะพี่น้อง อดบ่ได้ขอกินปลาส้มกันนะพี่น้องเด้อ อืมข้าวเหนียวร้อนๆกับบักพริกขั่ว อืมบักพริกทอดพี่น้อง อืม อืม แคบหมูค่ะ อืม ยายดาวขอโทษขออภัยหลายๆ ยายดาวอดบ่ได้หิวข้าว ปลาส้มเพิ่นมีใบบักกูดพร้อม ใบบักกูดทอด หอมทอด กินแล้ววางบ่ลงอีพ่ออีแม่ แซ่บหลาย มื้อวานค่ำๆพี่น้อง มื้อวานค่ำๆพ่อใหญ่ข้อยเลาอยากไปจอมเทียน ยายดาวก็จักสิว่าจั่งใด ก็ยายดาวปฏิเสธบ่ได้นะคะ ยายดาวก็ฟังความพี่ความน้องล่ะค่ะว่า อย่าปล่อยให้เลาไปผู้เดียวเลยเด้อจั่งซี้ยายดาวก็คิดคือกันจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นบ่คิดจ้ะบางครั้งก็คิด บางครั้งยายดาวเมื่อยยายดาวก็เอาเลาบ่ไหวคือกันก็ต้องปล่อยให้เลาไปผู้เดียวค่ะพี่น้องจ้ะ อันนี้เว้าความจริงเลยค่ะ สมัยแต่ก่อนอยู่กันปีแรกมาพัทยา ไปไสก็ไปนำกันอยู่ เพราะยายดาวบ่เฒ่า บัดนี้ยายดาวเฒ่าแล้วยายดาวก็เมื่อยแหม มื้อวานนี่ มื้อวานแดดอยู่เดะ อืม ตกแลงมา จักคุยโทรศัพท์กับไผบุทางสวีเดนโทรมา อืมพอแต่คุยปั๊บ เสียงบอกกันว่าอพาร์ตเมนต์เมนต์นั่นอพาร์ตเมนต์นี่ ยายดาวได้ถามหลังจากจบคุยกันแล้ว พ่อใหญ่ตอบว่าบ่มีหยังดอกว่าซั่นว่า บัดนี้ก็เลยไป ก็เลยไปอั่น นำกัน ขับมอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ้ย พาข้อยลัดไปเลารู้จักหลายกว่าข้อยพู้น เลารู้จักหลายกว่ายายดาว คลิปนี้ยายดาวอาจสิบ่มีกระดาษทิชชู่เด้อค่ะเด้อยายดาวสิเอาข้าวเหนียวเช็ดมือเอา พี่น้องจ๋า เลาพายายดาวลัดเลาะไป Walking Street พี่น้องเมื่อวานนี่ป๊าดเลารู้จักหมดเดะยายดาวบ่รู้หยังเลย อืม ลัดไปลัดไป ออกเขาพระตำหนักไปเรื่อยๆส่องล่องส่องล่องไปยายดาวเป็นคนควบคุมแบบว่า ควบคุมเส้นทางให้เลานะคะพี่น้องจ๋า ยายดาวควบคุมเส้นทางให้เลาว่า เออ อันนี้เด้อ เจ้าอย่าอั่น เจ้าอย่าขับเร็วหลายจั่งซี้นะผ่อนผ่อนลงแบบว่าเราบ่บอกจั่งซี้เลาก็ขับบักเร็วนะคะยายดาวย้าน ขับไปยายพายายดาวลัดเลาะไปทั่วทีปทั่วแดนไปแถบชายหาดเลารู้จักหมดจอมเทียนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวกลับมาพ้อกันจ้ะ สิมาบัดนี้พี่น้องมาต่อกันจ้าบาดนี้ <laughs> มาต่อกัน สิพาพี่น้องกินของหวานเด้อบัดนี้ทั้งเต้าส่วน ทั้งอ่าบัวลอยอ่าลองเบิ่งเอาผสมกัน ยายดาวบ่อยากไปกินหลังไมค์ค่ะพี่น้องจ๋า กินให้พี่น้องเบิ่งโลดนี่ล่ะคือชีวิตที่แท้จริงของยายดาว ยายดาวสิกินหลายหลายพี่น้อง กินหลายอีหลี พี่น้องก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะค่ะเนาะย้านยายดาวอ้วน บัดทีนี้ พ่อใหญ่พาข้อยอ่า ขับรถลัดเลาะเนาะพี่น้องเนาะ ขับรถลัดเลาะไป มาล่ำมาลอย มาล่ำมาลอยขึ้นเขาพระตำหนัก พาขึ้นเขาพระตำหนักพู้นเดะ บัดนี้เขาพระตำหนักนี่มันเป็นอิหยังที่แบบยายดาวย้านมากๆเลย ถ้าเราเหมาแท็กซี่ไปน่ะบ่เป็นหยัง ถ้าเราเหมาสองแถวไปน่ะบ่เป็นหยัง อ่า มันปลอดภัย เพราะว่าหยังติ สมัยนั้นยายดาวขึ้นไปเขาเนาะค่ะ อ่า เขาพระตำหนัก ยายดาวสิเห็นแบบว่า ยายดาวบ่อยากจำภาพนั้น ยายดาวเห็นฝรั่งเกิดอุบัติเหตุนะคะ นอนเสียชีวิตอยู่กลางทาง กับมอเตอร์ไซค์คู่ชีพ หมวกกันน็อกก็บ่มี ภาพยังตำจำติดตายายดาวมาเท่าเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ เท่าซุมื้อยายดาวก็บ่ลืมภาพนั้นน่ะยายดาวได้ห่วงพ่อใหญ่แบบนี้ อืม พ่อใหญ่เลาพายายดาวลัดเลาะไปหมดพี่น้องเอ้ย ลัดเลาะลัดเลาะไปจน จนอ่า ฮอดร้านอาหารเขาจนได้ จักเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ขึ้นเขาลงห้วย แต่มัน หมดเส้นทางนั้น มีมอเตอร์ไซค์อยู่สองคัน คันแรกขับขับออกก่อนยายดาว ที่แรกเพิ่นอยู่ข้างหลังเพิ่นเป็นผู้หญิงไทยขับผัวฝรั่งซ้อนท้ายวัยรุ่น เพิ่นเพิ่นเลยขับนำหน้าตลอด พ่อใหญ่ขับนำหลังผู้เฒ่าแล้ว เส้นทางนั้นมีอยู่มอเตอร์ไซค์สองคันอืมแต่ว่ามันก็วิวงามอยู่ค่ะ แต่ว่ามันสิ น่าเป็นห่วงตรงที่ว่า มันเป็นอ่าทางหักศอกเนาะค่ะเนาะพี่น้อง พายายดาวไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนไปฮอด ร้านอาหารนี่ล่ะค่ะที่พ่อใหญ่เลานั่งกินจนฮอด อืม เลาเป็นหยังคืออยากไปจอมเทียนแท้ซั้นเดะว่า ยายดาวก็บ่ค่อยอยากไปนำเลาปานใดดอกค่ะ เพราะว่าร้านอาหารนี่เพิ่นเหมาะกับฝรั่งเนาะ เราผัดอยากมานั่งกินปลาแดกอยู่ข้างนอกจั่งซี้นะ อืม แซ่บ หอมใบเตย บัวลอยเลานุ่มๆ ก็เลยพ่อใหญ่นั่งกินข้าวอยู่ผู้เดียว อืม เลาก็เลยเล่ายายดาวนั่งเว้ากับเลาเบิดหนึ่งเลาเว้าให้เลาเลาเว้าให้ยายดาวฟังเลาว่า ร้านอาหารเนี่ย สมัยนั้นเลารู้จักเพื่อนร่วมงานเลาพาเลามากินเลาว่า แต่เพื่อนร่วมงานคนนั้นตายแล้วล่ะ อืมก็สิคือพี่น้องว่าล่ะค่ะว่าเลาอยากไปรำลึกถึงความหลังเลาก็เว้าให้ฟัง ยายดาวก็นั่งฟังเลานะคะ ขณะที่สั่งอาหารอยู่ เพิ่นกินข้าว ยายดาวก็เลยขอตัวออกไป ไปทะเล <laughs> ไปเก็บภาพทะเลมาสู่พี่น้องค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวลอยพ่อใหญ่ออกมา ลอยพ่อใหญ่ออกมาอ่า ย่างเล่นทะเล เอาทะเลมาฝากพี่ฝากน้องล่ะค่ะพี่น้องจ๋า เลยว่าทะเลจอมเทียนมันดีจังซี่บ่ อืมมันก็ดังตับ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 อยู่เด้ล่ะทะเลก็ได้ อืม บ่ต้องไปถึงสันเขื่อนดอกเนาะ อยู่ทะเลก็ดังได้พี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ ยายดาวพาพี่พาน้องกินข้าวอิ่มหนำสำราญหมดแล้วยายดาวก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้า ที่ติดตามมาจน นาทีสุดท้าย ขอให้พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน จงมีความสุขความเจริญร่ำรวยปัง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 นะคะ น้องนุ่งคนใดเบิ่งคลิปยายดาวแล้วก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยปัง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 นะคะแล้วก็ กราบขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ทั่วสากลโลกจงดลบันดาล ให้พี่ๆป้าๆลุงๆ ของข้าพเจ้า จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะและมีความสุขกับลูกกับหลานค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายค่ะไปค่ะพี่น้องจ้า ไปเบิ่งบรรยากาศ อยู่ทะเลว่าคนเขา enjoy กันขนาดใดเขาถึงอยากไปสันเขื่อนนะคะ ตอนนี้เวลาทุ่มครึ่งค่ะ เสียงคลื่นทะเลค่ะคุณโอ้โห ตอนนี้ก็ปล่อยลุงไว้ที่ร้านอาหารเนาะโอ้โหเสียงคลื่นทะเลค่ะคุณค่ะ โอ้มันช่างมีความสุขจริงๆ ปล่อยลุงไว้ร้านอาหารค่ะ เราก็มีหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ เสียงคลื่นทะเลความสุขสุดๆค่ะคุณค่ะ ไป เข้ากลับบ้านกันจ้าพี่น้องจ้า ชมเล็กๆน้อยๆพอนะคะ <laughs> ยายดาวย่านพี่น้องเบื่อค่ะ ถ้าบ่เบื่อเดี๋ยวยายดาวสิมาเฮ็ดคลิปอีกนะคะเบิ่งดูค่ะพี่น้องจ้า โอ้โห เมืองไทยมันทำให้ดิฉันหัวใจจะวายค่ะ สุดยอดค่ะพี่น้องจ้า ฟังเสียงคลื่นทะเลไปนำกันจ้า อื้อหือเสียงคลื่นอะไรจะกระหน่ำขนาดนั้นเนาะ โอ้โห ไม่ต้องไปสันเขื่อนหรอกค่ะ อยู่ทะเลก็กระหน่ำได้นะคะ เสียงคลื่นตับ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 เลยค่ะ อืม ไม่ต้องไปที่สันเขื่อนนะคะ ทะเลก็ตับตับได้